หลังจากที่หาความช่วยเหลือมาเป็นชั่วโมงนะ เราก็เริ่มหาโรงแรม สวัสดีค่ะทุกคน onomil นะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกมอินดี้ที่มีชื่อว่า The Motel จะเป็นเกมแนวไหนมิวไม่รู้เลยค่ะ น่าจะ horror แหละ เขาบอกว่าให้หาความช่วยเหลือนะ หาแน่ๆ ทำไมมันดูน่ากลัวอย่างงี้วะในโรงแรมอะไรเนี่ย วันนี้ ช่วยได้ ห้องเบอร์หกนะ กลับมาภายในชั่วโมงนี้ ฮะ ห้องเบอร์หก เบอร์หกเหรอคะ สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค เบอร์หก ห้องที่เราจะพักนะคะ ทำไมเกมมันแบบว่องไวเหลือเกินวะเนี่ย ตั้งนาฬิกาปลุก อืม แล้วก็นอน โอ้โห เตียงโคตรจะไม่น่านอน นี่เราต้องนอนจริงเหรอ นอนก็ได้ เราง่วง เราง่วง โอเค เขาบอกว่าให้เรากลับไปหาภายในหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็คือเดี๋ยวสิบโมงปุ๊บ เอ้ย น่าจะสี่ทุ่ม ก็ให้กลับไปหาที่ออฟฟิศนะคะ เขาน่าจะมาเคลียร์เรื่องตังค์หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ออฟฟิศ ปึ๊บ มาแล้ว ฮะ เดี๋ยวจะกลับมาในอีกหนึ่งชั่วโมง อะไรอะ ทำไมอะ ทำไมเราต้องเดินไปเดินมาด้วยวะ ฮะ เพื่อ ฉันเป็นแขกของโรงแรมนี้ไม่ใช่หรอ ปล่อยฉันนอนสิ ทำไมฉันต้องปลุกทุกชั่วโมงแล้วเดินไปหาแกด้วยอะ งง อีกแล้วเหรอ อ่ะ ห้าทุ่ม ห้าทุ่ม มันยังไงไว้เกมนี้ เริ่มงงแล้ว เฮ้ย อะไร อย่า อย่า มีเสียงอะไร อะไรอีก ให้กลับมาอีกหนึ่งชั่วโมง What the เกมอะไรวะ นี่เราเป็นแขกของโรงแรมหรือเป็นเบคะเนี่ย ทำไมต้องมาทุกหนึ่งชั่วโมงอะ เอ้ย อ๋อ ห้องส้วมตกใจ เสียรามนอน เที่ยงคืน มันยังไงไว้เกมนี้ เอาวะ เฮ้ย ไฟปุ๊บปิ๊บ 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 อะไรคะ อะไรคะ อืม ตรงเวลามาก กลับมาในอีกหนึ่งชั่วโมง What the เกมอะไรวะ เฮ้ย ไฟปุ๊บปิ๊บ นั่นแน่แน่แน่ปุ๊บปิ๊บนั่นนั่นนั่นไงนั่นไงนั่นไง ไอ้หนู อะไรหนู นี่มันนักล่าท้าผีหนู เซตอาราม นอน ตีหนึ่งค่ะ ยังไงหนูอันแน่ปุ๊บปิ๊บรัวๆทำเหมือนจะน่ากลัว น่ากลัวยังน่ากลัวยัง ยังไงคะ มา เรียกกูมาทุกชั่วโมงเลยเนี่ยกลับมาอีกหนึ่งชั่วโมง นี่เราเป็นอะไรคะเนี่ยทำไมเราต้องมาหามันถึงหนึ่งชั่วโมงวะเพื่อ เฮ้ยไฟมืดเลยวะ เฮ้ยอะไรอะ อันแน่แน่มีตกใจ ทำไมได้ยินเสียง ใจเต้นอะ นอน ตีสองค่ะ มันยังไงไว้เกมนี้ อะไรครับผมอะไรครับผม ทำไมไฟตรงนี้มืดอะ เฮ้ยมันมืดลงเรื่อยเนี่ยมันมืดลงเด้อ กลับมาในอีกหนึ่งชั่วโมง เกมอะไรวะเดินไปเดินมาเฮ้ย มืดอะไร นอนตีสามมาต่อไป เล่นแบบเร็วๆ ไปต่อ อืมยังไงครับ มันมืดลงเรื่อยๆเลยอะ มีอะไรไหมเนี่ย เสียงอย่าหลอนดิวะ กลับมาในหนึ่งชั่วโมง อุ้ย ทำไมรถคันนี้มันไฟสว่างอะ เฮ้ยอะไร โอ้โหแล้วมืดมากกว่าจะไปถึงห้องตรงนู้นได้อะ อืมมาดิครับ อะไร ไม่มีอะไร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  ไอ้บ้า นอนแล้ว อุ้ยเหมือนตัวเราจะเริ่มเบลอนะคะเนี่ย เพราะว่าไม่ค่อยได้นอนหรืออะไรหรือเปล่านะ ให้กลับไปที่ออฟฟิศ ตีสี่ค่ะ ทำไมมันเป็นสีแดงอะไฟแดง โอ้ย ไปแล้วใครอยู่ก็อยู่ อืมออฟฟิศ ออฟฟิศ วับ What the
Open up.
เปิดประตู
They've been missing for ten years.
จบแล้ว ก็เป็นเกมอินดี้ไง เกมสั้นๆ แต่ว่าก็ถือว่าบรรยากาศหลอนใช้ได้นะคะสำหรับเกม The Motel ใช่ เดินไปเดินมาเสพบรรยากาศหลอนนะคะ ก็ทำให้เราได้อืออะอืออะกันเล็กน้อยนะสำหรับการเล่นเกม เออ The Motel นะ ไม่แต่มันเป็นเกมอินดี้ทุกคน เกมอินดี้จะประมาณนี้แหละ เสพบรรยากาศหลอนๆนะคะ จะมี jump scare มาให้ตกใจอืออะเล็กน้อย เป็นเกมสั้นๆ แนวนี้เลย อ่ะ ใครสนใจก็ไปลองเล่นกันได้นะ
onomil เดินทางข้ามเวลาเพื่อมากาว เอเฮ